สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่อง Welcome Collection ของ Treasure นะคะ ซึ่งเราสั่งซื้อจาก วาย จี Select ไทยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเถอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นของแถมจาก วาย จี นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูก่อน ปึ๊บ เอ๊ะ อุ๊ย เราได้น้องจองอู จอง อุ๊ย น่ารักค่ะ มันเป็นอะไรเนี่ย อุ๊ย มาแล้ว เฮ้ย เป็นสติกเกอร์ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ อุ๊ย น่ารัก ส่วนอันนี้เป็น เป็นเหมือนโปสการ์ดอะค่ะทุกคน โปสการ์ด เฮ้ย น่ารัก ส่วนอันนี้นะคะเป็นเหมือน เหมือนอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ประตูบ้านน่ะ ประตูบ้านน่ะทุกคน เฮ้ย น่ารักจัง น่ารักนะโซ น่ารักจัง เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ตื่นเต้นมาก แบบไม่เคยสั่งซื้อของออนไลน์แบบนี้อะ ไม่ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่สิ ไม่เคยสั่งซื้อแบบนี้ อุ๊ย ทุกคน สวยมาก สวยมากเลยค่ะ เนี่ย เราจะมาแกะดู โอ๊ย แกะไงเนี่ย กลัวมันขาดเนี่ย ทำไงอ่ะ โอ๊ย ตายละ เขาแกะกันยังไงเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ฉันแกะไม่ได้ คนทำไมแบบ คนอื่นเวลาเขาแบบ แกะกล่องทำไมเขาแกะง่ายจัง ทำไมเราแกะยากจังเลยนะคะ ไม่เป็นไร เราแกะได้ละ อุ๊ย เฮ้ย สวยมาก สวยอะ ไม่ไม่ไม่เสียใจที่ซื้อเลย เฮ้ย รู้สึกอยากจะเปย์อะ อ่า นี่ค่ะ เราไม่ดูกันนะคะ อ่ะ ทำไม ทำไมผมแกะไม่ได้อะ เฮ้ย อ่า โอเค เฮ้ย เนี่ย แบบกล่องก็ยังดูหรูหราเลยทุกคนดูสิ ขนาดกล่องแบบกล่องนุ่มมาก เหมือนแบบ เหมือนผ้าแพรเลย เอาจริง อันนี้ก็จะมาเป็นของชิ้นแรกนะคะ เรามาดู อันนี้คือ เข็มกลัดค่ะทุกคน เข็มกลัด มีสามชิ้น เฮ้ย น่ารัก แล้วก็มาดู อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือ อุ้ย ไอ ดี ไอ ดี เฮ้ย หล่อมากเลยทุกคน หล่อมาก เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีละชิ้นนะคะ ค่อยมาดูกันทีละชิ้นเนาะ สอง อันนี้คืออะไรอ่ะ โพลารอยด์ โพลารอยด์ เฮ้ย เฮ้ย น่ารัก น่ารัก โพลารอยด์น่ารัก เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้เก็บก่อนเนาะ เก็บก่อน โอเค ส่วนนี้คือ อะไร เนี่ย การ์ดทุกคนเป็น เป็นเหมือนแบบว่า สมุดอะไรเฮ้ยทุกคนแบบมีรอยด้วยอะแต่ว่า ไม่เป็นไรสงสัยมันอัดกันมาเปล่า เนี่ยมีรอยด้วยแต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้เป็นเหมือน จะเป็น โฟโต้อะ รูปอะค่ะรูปเล็กๆอะค่ะส่วนนี้คือ แทนแทนแทนซีดีโอ้ย แกะกล่องรู้สึกเหมือน อยู่โรงเรียนอินเตอร์อะเหมือนแบบว่า ฉันกำลังดูผู้ชายที่โรงเรียนอินเตอร์ส่วนนี้คือ โอ้ยโทษทีค่ะอันนี้คือ คือ อะไรนะเนี่ยเขาเรียกว่าสติกเกอร์ทุกคนสติกเกอร์นี่น่ารักเก็บไว้ก่อน ส่วนนี้คือการ์ดการ์ดทุกคน การ์ด นี่ไง โอ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วของชิ้นใหญ่เริ่มมาแล้วทุกคน อันนี้เป็น โอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะโปสการ์ดค่ะทุกคนนี่น่ารักนี่คุณชายทั้งสิบสองคนของฉันโอ้ย ดีใจจังเลยแบบ เหมือนฉันส่งลูกฉันเข้าไปโรงเรียนอินเตอร์อะเนี่ย นี่คือ ปฏิทินแบบแขวนค่ะทุกคน โอ้ยน่ารักจังเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวจะพาเปิดดูที่นี่ปฏิทินตั้งโต๊ะโอ้ยนี่โรงเรียนไหนเนี่ย ปฏิทินตั้งโต๊ะเยอะมาก ส่วนอันนี้คือ photobook ค่ะทุกคนโอ้ยน่ารักมาเราจะมาลอง เราจะมารีวิวทีละชิ้นกันดูนะคะอันนี้เป็น photobook เนาะโอ้ยน่ารักไหนดูหน่อยดิอ่ะยังไม่เปิดดูเลยค่ะน่ารักแล้วอะค่ะ นี่ไงอุ้ยพี่ซองซองน่ารักมากเลย อุ้ย ยิ้มทีละลายเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจีฮุน จีฮุนแพนด้าของแม่อุ้ยน่ารัก แม่พี่โยชิ พี่โยชิโอ้ยนี่คือน่าจะเรียนตามอายุเนาะอุ้ยสามหนุ่มสามหนุ่มสามมุม เฮ้ยอันนี้แบบจุงกยูเอารีวิวเร็วไปหรือเปล่าคะทุกคนดูดิพี่จุงกยู จุงกยูดูดิจุงกยูเนี่ย เฮ้ยเนี่ยมาชิโฮมาชิโฮชุดเขียว สีเขียว โอ้ยน่ารักโอ้ยเจงยเจยอกเอาพี่พูดชื่อผิดเลยเราเจยอกนี่ไง เจยอกนี่ไงโอ้ยน่ารัก เจยอกเอาเอาอย่าเปิดเลยจ้ะอุ้ยหมูหวานลูกแม่หมูหวานจงควานนะคะ นี่เดอะแก๊งมาแล้วอุ้ยอาซาฮิอาซาฮิ อุ้ยอาซาฮิให้ลุคแบบ โอ้ยนักเรียนนอกจังเลยอะอาซาฮิ อุ้ยน่ารักอุ้ยน้องแยมอุ้ยน้องแยมได้สองหน้าเต็มเลย สวยมากเลยอุ้ยน่ารัก อยากให้ทุกคนคืออยากให้ทุกคนมีมากเลยควรค่าแก่การเก็บสะสมมาก โอ้ยน้องเอ โดยองค่ะโดยองโอ้ย ทำท่าคิสด้วยเนี่ยคิส อันนี้นะคะโอ้ยโอ้ยนี่ไง โอ้ยน่ารัก โอ้ย อุ้ยฮารุโตะฮารุโตะทุกคนฮารุโตะดูสิคะดูฮารุโตะสิโอ้ย น่ารักมากเลยนี่ไง อุ้ยหนุ่มหล่อของพี่ นี่ฮารุโตะเดี๋ยวต่อไปต้องเป็นจองอูจองอูแล้วเนี่ยเราได้การจองอูด้วยแหละ จองอูชุดเขียว หุยหมูหวานนี่มันแบบ ทำไมแบบเราชอบแบบนี่หมูหวานเนี่ยจงฮวานเนี่ยเราเราชอบตัวที่เป็นแบบว่าของแบบ เหมือนตัวการ์ตูนของหมูหวานนะคะ มากเลยเนี่ย เฮ้ยเปิดป้ายด้วยอุ้ยนี่เป็นเซตต้นไม้เซตต้นไม้นี่นะใช่ไหมอุ้ยใช่ ร่มรื่นร่มรื่นเชียว อุ้ยเอา อุ้ยน่ารักชอบอ่ะชอบ Treasure ที่แบบอยู่ในป่าแบบนี้อ่ะ คืออยู่ในป่าดงดิบแบบนี้อุ้ยน่ารัก ดูสิคะทุกคนคือ ที่เราต้องเปิดเร็วๆเรากลัววิดีโอเรายาวเนาะอุ้ย น่ารัก เฮ้ยหล่อจังเลยอุ้ย อุ้ยเฮคุงทำไมน่ารักจังแบบ เฮ้ยเหมาะแก่กับชุดแบบนี้อ่ะ เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยหล่อมาก โอ้ย อ้าวฮารุโตะโอ้ย ลุคนี้ได้เลยค่ะทุกคนดูสิ ดูเธอเนี่ยรุโตะอ้าวอ้าวใครแล้วเนี่ย จงวานเหรอ โอ้ยสปอร์ตบอยอุ้ยมักเน่นี่แบบ เขาแบบมักเน่วงนี้เนี่ย หล่อเท่จังเลยอ้าวคุณชายจุฑาเทเออคุณชายทั้งสิบสองคนมาแล้วค่ะทุกคนอุ้ยลุคคุณชาย นี่ฉันอยากเกิดเป็นเจ้าหญิงเลยเนี่ยทุกคนดูสิพี่โอชิพี่โอชิ จุงกยูเห็นจุงกยูเปล่า เนี่ย มาชิโฮ เจยอกค่ะทุกคนโอ้โห เราเปิดดูอุ๊ย อาซาฮิดูสิอุ๊ยอาซาฮิคืออาซาฮิมีพรสวรรค์ด้านการแบบโพสท่ามากเลยนะทุกคน เรารู้สึกนะเราอาจจะรู้สึกไปคนเดียวเนาะ เนี่ยฮารุโตะฮารุโตะ นี่เจ้าอู โอ้โห มาอีกแล้วเซตของมักเน่มาอีกแล้ว คุณมักเน่ไลน์นี่แบบชอบมากโอ้ยจังหวัดของแม่ จังหวัดมาแล้วมาแล้วเฮ้ยใกล้แล้วทุกคนเฮ้ยเราดูแค่นี้ก็อิ่มอกอิ่มใจละ ไม่กินข้าวก็ได้เนี่ย โอ้โหทุกคนดูสิคะ น่ารักโอ้ยน่ารักอุ้ยอันนี้มันคู่ละคู่ leader นี่นะคู่ leader ทุกคนโอ้โห โอ้โหสุดยอด โอ้ย เราแบบ เวอร์วังมันไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้พูดโอเวอร์นะทุกคนทุกคนควรจะมีแล้วก็ครอบครองมีควรจะครอบครองไว้ทุกคนเป็นคอลเลกชันประจำปีของ Treasure เลยนะเนี่ยเฮ้ยแบบ ผิวสัมผัสแบบนุ่มมากเลยแล้ว ไม่รู้ว่าเขาแบบ ใช้อะไรในการทำมาทุกคน ชิ้นที่สองนะคะชิ้นที่ใหญ่รองลงมาคือ ปฏิทินแบบห้อยนะคะทุกคนดูสิ โอ้ยอันนี้มันเดือนสามแล้วเนี่ยนะ เดือนมีนาแสดงว่า เออเพราะว่าสินค้ามาช่วงนี้ใช่ป่ะ เนี่ยก็จะระบุเหมือนน่าจะเป็นลายมือของ น้องด้วยเนาะ ว่าวันเกิดของใครในเดือนนี้เออดีเลย ดีเลยเราจะเอาไว้แบบดูวันเกิดของแต่ละคน เนี่ยน่ารักเนี่ย อ้าวลืมให้ทุกคนดูรูปซะละ นี่ก็เป็นเซตของสามหนุ่มสามมุม ทุกคนอ่ะเราจะทำยังไงกันดีถึงจะเห็นทั้งหมดเนี่ย นี่น่ารักเป็นเซตสามคนนี่นะ โอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคน จะดูเนาะเนี่ย โอ้ยทุกคนมีไฮไลท์ไฮไลท์ เดี๋ยวเพิ่งนะมีไหม เดือนนี้ไหมมีไฮไลท์ทุกคน เดือนนี้มีไฮไลท์ทุกคนเดือนนี้ เดือนหกเนี่ยเราจะไม่ได้เดือนอะไรเนี่ย นี่เห็นไหม โยชิเอ นะคะทุกคนเราก็มาดูนี่ อุ้ยอาซาฮิอาซาฮิน่ารักชอบอาซาฮิมากดูสิ ดู เราชอบทุกคนเรารักทุกคนเลย เนี่ยน่ารักดูสิโอ้โห คุณชายจุฑาเทพเจอเซตคุณชายจุฑาเทพมาแล้ว ให้ทุกคนโอ้โห โอ้โหลูกฉัน อุ้ยมาแล้วอันนี้ อ่ะ อ่ะทุกคนมีถึง ปีสองศูนย์ สองสองด้วยอ่ะ ปีสองพันยี่สิบสองด้วยอ่ะอ้าว มีถึงปีนี้เลยถึงเดือนไหนเนี่ยมาดูกันโอ้ ไม่เอานะเนี่ยเดือนสี่ของปีนี้ด้วยอ่ะถึงปีนู้นเลยโอ้โหซื้อชายข้ามปีเลยนะทุกคนเนี่ย โอ้ยสวยมากเนี่ย ชอบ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  โอ้โห ต่อไปเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะกันเถอะค่ะทุกคน ปฏิทินตั้งโต๊ะให้รู้แบบโรงเรียนไฮโซเนาะ โรงเรียนแบบอินเตอร์กันเนาะทุกคน เนี่ยไม่ใช่ โอ้โห อ้าว อาซาฮิมาก่อนเพื่อนเลย อาซาฮิ ฮีคุงมาก่อนเพื่อนเลย โอ้ยแค่ อืม คล้ายๆกับอันนี้เลยอ่ะ คล้ายๆกับอันที่เป็นแบบ แบบแขวนเลย แต่ว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแบบตั้งโต๊ะ อ่ะทุกคนมาดู คล้ายๆนี่คือตรงที่เขียนวันที่นะ เหมือนตรงวันที่อ่ะ จะเขียนคล้ายๆกันเลยทุกคน แต่ภาพอะไม่คล้ายกันเลยนะ ดูสิภาพของแต่ละคน โอ้โห นี่พี่โอชิจ้า พี่โอชิจ้าแม่ โอ้โห นี่เป็นเยดาม น้องแกมของฉัน อ่ะ โอ้โห แจฮยอก ผู้ชายคนนี้ถ่ายมุมไหนก็หล่อ โอเค โอ้โห จองอู ผู้ชายมาดเข้ม ฉันชอบผู้ชายแบบนี้จัง โอ้โห หมูหวาน หมูหวานของแม่ดูสิทุกคน โอ้ย จีฮุน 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 เอาวางก่อนทุกคน ทุกคนไม่เห็นเนาะ โอ้ย น้องโดยอง มาชิโฮ แจให้ อ้าว ไม่ใช่ ซอกนี่นะ พี่ซอก อ๋อ ก็มองไป อุ้ย อันนี้แบบ โอ้โห อยากจะปริ้นติดผนังบ้านจริงๆเลยนี่นะทุกคน นี่ เสร็จแล้วหมดแล้วทุกคน อืม ดีมาก ที่มาดู อันนี้คือโปสการ์ดนะ เห็นตอนที่แบบว่าสั่งซื้อเขาก็จะบอกว่ามันเป็น random สุ่มที่มีสี่แบบเนาะ เราได้แบบเซตอันนี้มาเป็นแบบ นี่ไง เป็นแบบว่าอยู่หน้าวังไง นี่ไง รอต้อนรับเปิดประตูให้เราที่อยู่หน้าวังอะทุกคน เราเวอร์กันไปไหม โอเค อันนี้คือแบบว่า ซีดี ซีดี เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูเนาะ เปิดดูกัน ส่วนนี้เป็น พาราลอย โพลารอย โพลารอยเซต โอ้โห ชึบชึบ เรามาดูโพลารอยเซต โอ้โห พี่ซอก อุ้ย เหมือนถ่ายจากกล้องฟิล์มเลยอ่ะ ใช่ ถ่ายจากกล้องฟิล์ม อุ้ย ทุกคนเราจะบอกว่า ของเราอ่ะ ทำไมมันถึงแบบ มีรอยอ่ะ มีรอยของพี่ซอกอ่ะทุกคน เราจะทำยังไงดีอ่ะ เนี่ย รอยของพี่ซอก จีฮุน จีฮุนนะคะ แล้วก็เป็นพี่โอชิ โอชิ นี่ไง ภาพจากกล้องฟิล์ม นี่ก็ โอ้ย เป็นจุนกยู นี่ มาชิโฮ เยา อันนี้ก็แจฮยอก โอ้ย ฮิคุงฮิคุงแล้วฮิคุงฮิคุงอ้าวน่ารัก น้องแยมน้องแยม โดยงโดยงทุกคนโดยง ฮารุโตะฮารุโตะทุกคน โอ้ยจองอูจองอู แล้วก็มาเป็นหมูหวานลูกแม่หมูหวานนะ เก็บเก็บก่อนนะคะ เก็บเข้าเซต ขออนุญาตเก็บเข้าเซตก่อนนะคะทุกคน แล้วก็มาดูแบบ เหมือนโปสการ์ดอะทุกคนดูสิแต่ของเราอะเห็นไหมมีรอยอีกแล้วอะเสียใจ เศร้าจังเนี่ยหุยพี่ซอ โอ้โห แล้วพี่ซออีกแล้วอะหุยหุยน่ารักที่คุณ คุณอุ๋ยเอาไว้แบบ เปิดเล่นเวลาแบบคิดถึงกันก็ดีนะทุกคนดูสิพี่โยชิ โยชิ ชีแล้วก็จุนกยูจุนกยู จุนกยู โอ้ มาชิโฮ มาชิโฮนะคะ โอ้ยแจยกโอ้โหหล่อมาก ผม แจยก โอ้ยอาซาฮิโอ้ยลูกแม่ช่างแบบเรียบร้อย อาซาฮิฮิคุง ฮิคุงเดสกาอ่า นี่ก็น้องแยมค่ะน้องแยม เยดำนะคะทุกคนเยดำแล้วก็ โดยอง โดยอง โดยองแล้วก็จะมาเป็น เออใครนะ ฮารุโตะเย้ฮารุโตะ ฮารุโตะดีนะ ดีนะเราไม่พูดว่านารุโตะอะทุกคนโอเคอันนี้เป็นจองอูค่ะจองอู อุ้ยเท่จัง อุ้ยหมูหวานลูกแม่มาแล้วหมูหวานจองฮวานนะคะทุกคนจองฮวานเสร็จแล้วโอ้ยดีมาก เข้ามาเป็น เซตอะไรเนี่ย อะไรเราลืม ไออ้าวอ้าว ไอดีเซตโอ้โหนี่ของพี่ซอ ของจีฮุนโอ้ย นี่เราเหมาะแก่การเอาไปทำแบบ ติดบัตรนักศึกษามากเลยเราชอบมาก โอ้ยชอบดูดิดูดิหล่อมากเลยคุยกระดาษเขาแข็งนะทุกคนกระดาษคล้ายๆเป็นกระดาษโฟโต้แข็งอะ เออ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย ทนทานมากเลยทุกคน เฮ้ยไม่ใช่กระดาษเขาไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย เฮ้ยดีอะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ดูตอนแบบ คิดถึงกันอืม ต่อไปเราก็จะมาเป็น การ์ดทุกคนการ์ดการ์ดอันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ การ์ดนี้ได้จะได้กี่ใบการ์ด อุ้ยดูสิ ได้ สี่ใบ โอ้โห ไอ้คุณชายจุฑาเทพเนี่ย ดูดิ โอ้ยสะเก็บมาเรียการสะสมอีกแล้ว เอาแบบ เนี่ย แล้วก็มาเป็น ชิ้นต่อไปคือเข็มกลัดนะคะ เข็มกลัด เข็มกลัดของตาโรงเรียนนี้เลย โรงเรียนของเราเลย โรงเรียน Treasure นะคะทุกคน เนี่ยโรงเรียน Treasure อืม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายค่ะทุกคน คือสติกเกอร์ น่าจะเป็นฝีมือของน้องๆเนาะ ของน้องๆ อ่า เรากลับหัวปะคะ อ่า ฝีมือของน้องๆ โอ้ย ดีมากทุกคน ดีมาก ทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Welcome Collection ใช่ไหม หรือ อ้าว ไม่ใช่ นี่ไง รีวิว Welcome Collection ของ Treasure นะคะ โอ้โห เหมือนแบบ เหมือนโรงเรียนลูกอะ แล้วแบบว่ามีคนส่งแบบของจากโรงเรียนลูกมาให้อะ แล้วพิธีจบการศึกษาของลูกเราอะ ทุกคนมาดูดิ โอ้โห คุ้มมากเลยทุกคน คุ้มมากเลยจ้า โอเคค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เราจะมาแบบว่ารีวิวอะไรอีกนะคะ มารอดูกันเลยค่ะ